christopher reeve คราวนี้กลับมาในรูปแบบภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ในชื่อซูเปอร์แมนแล้วก็มีหลายภาคด้วยกันออกฉายตั้งแต่ปี 1978 ถึง 1987 ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ด้วยทุนสร้างมหาศาลและเทคนิคพิเศษที่ล้ำสมัยในยุคนั้นทำให้ผู้คนได้เห็นบุรุษเหล็กทะยานขึ้นฟ้าอย่างสมจริงเป็นครั้งแรกเรียกว่ามันต่อยอดความสำเร็จของซูเปอร์แมนขึ้นไปอีกและเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในยุคนั้น christopher reeve กลายเป็นภาพจำใหม่ของซูเปอร์ฮีโร่แห่งความหวังทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกกับชีวิตของเขาอย่างเจ็บปวดในปี 1995 เขาประสบอุบัติเหตุระหว่างการแข่งม้าเขาพลัดตกจากหลังม้าอย่างรุนแรงกระดูกสันหลังส่วนคอชิ้นที่ 1 และชิ้นที่ 2 แตกละเอียดส่งผลให้เขาเป็นอัมพาตทั่วร่างตั้งแต่คอลงมาและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไปตลอดชีวิตบนจอเขาคือซูเปอร์แมนผู้แข็งแกร่งไม่มีใครทำร้ายเขาได้สามารถบินได้ทะลุกำแพงได้แต่ในชีวิตจริงเขากลับต้องกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถขยับร่างกายได้เองต้องพึ่งพาเครื่องช่วยหายใจหลายคนมองว่านี่คือคำสาปที่เขาได้รับจากการรับบทเป็นซูเปอร์แมนแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิตครั้งใหญ่หลวงแต่ christopher reeve ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนอกจอของเขาอย่างน่าทึ่งเขาได้อุทิศชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อเป็นกระบอกเสียงและเป็นผู้สนับสนุนให้กับการวิจัยการบาดเจ็บของไขสันหลังโดยก่อตั้งมูลนิธิ Christopher Reeve Paralysis Foundation แต่วาระสุดท้ายก็มาถึงเมื่อ Reeve เสียชีวิตในปี 2004 ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวขณะที่มีอายุเพียงแค่ 52 ปีข่าวการจากไปของเขาสะเทือนความรู้สึกของผู้คนไปทั่วโลกจนหลายคนปักใจเชื่อว่าไอ้คำสาปของซูเปอร์แมนนั้นมันมีอยู่จริง